Key Takeaway ที่เราจะบอกนักลงทุนสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างครับ
ครับคุณต้นแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็รายการของเราก็ดำเนินมาจนถึงครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับซึ่ง เมื่อเราขึ้นปีใหม่เนี่ยเราเองก็ต้องมี New Year Resolution ใช่ไหมคุณต้นเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกท่านก่อนถึงปีสิ้นปีเนี่ยเราจะบอกเลยว่าขอให้ทุกท่านตั้งไว้เลย New Year Resolution ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ ฟ้าหลังฝนฟ้าหลังฝนย่อมสดใสฉะไหนเราจะไม่ลงทุนกันใช่ไหมครับซึ่งสิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกท่านเนี่ยคือ ตลาดหุ้นที่มีการปรับตัวลงมาหลังจากการประชุมเฟดเนี่ยทุกท่านไม่ต้องตกใจฮะเพราะจริงแล้วเราอยากจะบอกว่า มันอาจจะไม่ได้มาจากการที่ความกังวลเรื่อง เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างไม่หยุดยั้งตามที่ออกข่าวกันซะทีเดียวนะครับโดยรวมเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเฟดเนี่ยเขาไม่ได้มีท่าทีที่ hawkish มากนักนะครับแต่ว่า แรงขายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันเราคาดว่ามันจะมาจากเรื่องของการ sell on fact เองรวมทั้งการที่ท่าทีของธนาคารกลางที่อื่นอย่างเช่นในฝั่งของยุโรปหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นล่าสุดนี้เนี่ยเขาดูแล้วมันมีโทนที่มันยังคงความเข้มงวดอยู่มันเลยจึงส่งผลให้คนอาจจะมีความกังวลเรื่องเพราะว่า
อืม
recession กลับมาได้บ้างแล้วก็เกิดแรงขายทางกำไรออกไป
ครับ
นะครับแต่ว่าทั้งนั้นเนี่ยเหมือนที่เราเคยเรียนไปฮะมันไม่ได้หมายความว่าการปรับตัวลงของตลาดครั้งนี้เนี่ย มันจะปรับตัวลงไปทำ new low ใหม่ตลาดเองยังคงมีความหวังอยู่ที่ว่า อาจจะเกิด Santa Rally and Happy New Year ขึ้นได้ นะครับ
อืม
โดยเฉพาะในช่วงวันศุกร์นี้ที่มีการประกาศตัวเลขตัว Core พี ซี อี เนี่ยหากตัว Core พี ซี อี มีการปรับตัวลงมาตามที่ตลาดคาดเนี่ยมันย่อม confirm ว่าท่าทีของเฟดเนี่ยจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยตาม dot plot ที่ประมาณ ห้าถึงสอง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนและจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องต่อไป
อืม
นะครับส่วนในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวทุกท่านติดตามกับทางเรากันต่อไปได้เลยนะครับส่วนประเด็นอื่นที่ต้องจับตามองก็ผลการประชุมของ บี โอ เจ เนี่ยทุกท่านก็คงจะทราบไปในช่วงเช้านี้ไปแล้วใช่ไหมครับก็อาจจะมีในเรื่องที่เขามีการขยายแบนของการให้ตัวบอนด์ยูสิบปีเนี่ย move ได้มากขึ้นก็เลยกระเทือนตลาดในช่วงแรกบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วตลาดก็เลยมีการ recover กลับมาแล้วในช่วงบ่ายนี้ นะครับประกอบกับ
อืม
วีคนี้เองก็ยังคงมีปัจจัยอื่นๆที่ต้องติดตามอย่างเช่นเอ่อเดี๋ยวปิดตลาดค่ำคืนนี้เนี่ยทุกคนก็รอดูการประกาศผลประกอบการของบริษัทสำคัญอย่างเช่น FedEx กับ Nike ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะเป็นตัวแทน การบริโภคของในสหรัฐว่ามันยังคงดีอยู่หรือไม่นะครับถ้าออกมาแล้วดีกว่าคาดเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนที่ช่วยให้ความกังวลเรื่องเพราะว่า recession ในสหรัฐเนี่ยมันเบาลงเบาบางลงไปได้ นะครับก็จะมีตัวเลขสำคัญอื่นๆอย่างเช่น
อืม
การประกาศเงินเฟ้อของญี่ปุ่นในวันศุกร์นี้รวมทั้งการประชุมของทางด้านธนาคารอินโดนีเซียกลางอินโดนีเซียในวันพฤหัสนี้ด้วย นะครับแต่ว่าเราว่าโดยโทนโดยรวมเนี่ยคิดว่าตลาดจะย่อไม่นานและมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อไปได้นะครับดังนั้นเราจึงแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยกลับเข้ามาทยอยสะสมกองทุนของเราตั้งแต่ตอนนี้เพื่อต้อนรับ
ครับ อืม
กระต่ายขาวต่อไปในอนาคตนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่มิกครับ ก็อย่างที่พี่มิกบอกครับ เรากลับมาแนะนำให้ทยอยสะสมจะเป็นกองทุนอะไรบ้างประจำสัปดาห์นี้ พาทุกท่านมาดูหน้านี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเซตกองทุนนะครับ ถ้าเป็น Core Portfolio นะครับ ตัว ttb Smart Port เรายังคงให้ทยอยสะสมต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่ Satellite Port อย่างตัวของ เค ที Finance นะครับ ที บี เอส Chill นะครับ รวม รวมทั้งพวก อี เอส ยู เอส Tech นะครับ และ ที บี ยู เอส Blue Chip นะครับเราให้ทยอยสะสมเนื่องจากเรามองว่าเงินเฟ้อสหรัฐนะครับ มีแนวโน้มปรับตัวลดลงต่อและจะส่งผลบวกให้กับหุ้นกลุ่มนี้นะครับ ในขณะที่ ที บี Japan Active Equity นะครับ เรายังคงให้ทยอยสะสมเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าเรามองว่า บี โอ เจ หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่ได้มีแนวโน้มขึ้นดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ในขณะที่ ที บี India Active Equity ครับ เรายังคงให้ทยอยสะสมเช่นเดียวกันครับ เพราะเรามองว่าเงินเฟ้อของอินเดียเนี่ยปรับลดลงมาสู่กรอบเป้าหมายแล้ว แล้วหลังจากนี้เนี่ยตลาดหุ้นก็มีโอกาสจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนตัวของฝั่งอาเซียนเราครับ เค ที อาเซียนหรือ อี เอส Indonesia นะครับ ตอนนี้เรายังคงให้ถือครองไปก่อนอย่าเพิ่งซื้อเพิ่มนะครับ เนื่องจากเรามองว่า Fund Flow เนี่ยอาจจะไหลกลับไป หลังจากที่ตลาดปรับลงมามากนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเอาลุกระยะยาวเนี่ยทั้งตัว เค ที อาเซียนและ อี เอส Indonesia เรายังมองเป็นบวกอยู่ แต่ว่าช่วงสั้นเนี่ยอาจจะมี flow ออกบ้างนะครับ ในขณะที่ ยู ซี ไอ ครับ ก็จีนนะครับ ตอนนี้เราเพิ่มกองทุนหุ้นจีนเข้ามาแล้ว นั่นก็คือ ยู ซี ไอ นะครับ เราให้ทยอยสะสมเมื่อย่อตัวครับ เพราะว่าเรามองว่าจีนมีแนวโน้มที่จะผ่อนปรนมาตรการควบคุมโควิดมากขึ้นนั่นเองนะครับ จะเข้าตอนไหนนะครับ เดี๋ยวภูจะเล่าให้เราฟังนะครับ ส่วน Satellite Port ตัวอื่น ถ้าเป็นกองตราสารหนี้ต่างประเทศครับ ที เอ็ม บี จี เอฟ หรือ Global Bond ครับ แนะนำให้ทยอยสะสมครับ ช่วงนี้เราจะเห็นว่าตัว Bond Yield เนี่ยเด้งขึ้นบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นพอ Bond Yield เด้งราคาลดลงช่วงนี้แหละเป็นตัวที่ช่วงที่จังหวะทยอยสะสมในกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศที่อิงกับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสิบปีนะครับ ในขณะที่กองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศอื่นๆ อย่าง เค ที ซี เอส Bond ที บี อี เอส จี เอส Bond และ ที บี G Income นะครับ ยังคงให้ทยอยสะสมเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเรามองว่าเงินเฟ้อสหรัฐและยุโรปเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วงที่บอนด์ยิวเด้งเนี่ยก็เป็นช่วงที่จังหวะสะสมนะครับ ในขณะที่สุดท้ายครับกองทุนที่เป็น thematic อย่าง ยู อี วี นะครับเกี่ยวกับรถ อี วี นะครับเรายังคงให้ทยอยสะสม ต่อเนื่องเลยสำหรับการลงทุนระยะยาวนั่นเองนะครับ ถัดมาครับหน้านี้ครับกองทุนที่พักเงินครับยังเป็นกองทุนเช่นเคยครับ เค เอฟ เอส Smart A นะครับส่วนทยอยขายทำกำไรไม่มีครับก่อนหน้านี้เราให้ขายทำกำไรตัวของ เค ที Energy ไปแล้วนะครับถ้าใครขายไม่ทันก็ถือไว้ก่อนนะครับกองทุนที่ถือครองครับ list นี้เลยครับ ที บี อี เอส จี Core นะครับ T Premium Brand วัน ยู จี จี ที เอส จี Green เอส ซี บี ยู เอส เอ เอ ที เอส จี Tech เค ที Energy เค ที ASEAN และ อี เอส Indonesia นะครับในขณะที่สินทรัพย์ทางเลือกครับเรายังคงให้ถือครองเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็น ที เอ็ม บี พี ไอ พี เอฟ Principal ไอ พี โอ พี ดี และก็ ที เอ็ม บี Gold นะครับ ส่วนหุ้นจีนครับก็อย่างที่บอกครับมุมมองเป็นบวกมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็รอนิดนึงครับให้เข้าแน่นอนแต่ว่าให้เข้าตอนไหนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้เช่นเคยครับกองทุนหุ้นจีนที่เราแนะนำเนี่ยก็จะมีตัวของ ที บี อี เอส China A นะครับ ที บี คอฟ หรือ China Opportunity ที บี เอ จี แอล เอฟ นะครับส่วน ยู ซี ไอ ครับถ้าเกิดในให้เลือกพวกนี้เนี่ยแนะนำให้ลงทุนใน ยู ซี ไอ ก่อนนะครับก่อนพวกนี้นะครับ โอเคครับก็อันนี้ก็คือเซตกองทุนที่เราแนะนำประจำสัปดาห์นะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ทีทีบี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น